รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ค่ะ
นี่คือรายการ DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายครับ เรามาพบกันแบบนี้นะครับ ทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทางช่อง Nation TV ครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมครับ อู @spin9
อิง @inkheart
แก่แอดณัฐพัฒน์ครับ
ตลอดรายการ DigiLife นะครับ คุณผู้ชมสามารถส่งมาพูดคุยกับพวกเราได้ครับ ผ่านทาง Twitter @digilifetv ครับ
อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะ ที่ facebook.com/digilifetv ค่ะ
วันนี้รายการ DigiLife นะครับมีเรื่องราวน่าสนใจมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับเริ่มจากบริการใหม่นะครับจากทาง AIS ซึ่งถือว่าเป็นบริการปรากฏการณ์ใหม่นะครับครั้งแรกของโลกที่จะทำให้ผู้ใช้บริการโทรศัพท์มือถือรายเดือนเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจในระหว่างเดือนตอนไหนก็ได้นะครับเปลี่ยนเอาค่าโทรเป็นเน็ตหรือจะเปลี่ยนเน็ตเป็นค่าโทรแล้วก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองแบบง่ายๆเลยครับ
ค่ะมาที่ช่วง AppFocus วันนี้นะคะ เราก็ยังมีแอปพลิเคชันเจ๋งๆ เยอะแยะมากมายมาให้ดาวน์โหลดไปพร้อมๆกันค่ะ
และในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับช่วงใหม่นะครับนี่คือ
มัน
ช่วงอะไรพี่
มีอีกช่วงหนึ่งเหรอ
มีครับเรามีช่วงใหม่ของรายการแล้วนะครับนี่คือช่วง DigiLife Poll ครับเป็นช่วงของการ
ไม่เห็นเคยรู้เลย
<laughs> เราไม่ได้เตรียมกันใช่ไหม
งง
DigiLife Poll นะครับเรามาพูดคุยกันนะครับว่าคนเนี่ยแฟนๆของ DigiLife นะครับที่บนแฟนเพจของเราเนี่ยแหละเราทำการสุ่มสำรวจนะฮะว่าประเด็นบนโลกออนไลน์ประเด็นต่างๆนะครับเป็นอย่างไรคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับอาทิตย์นี้คำถามคืออะไรและผลสำรวจเป็นอย่างไรนะครับน่าติดตามมากครับผมบอกได้เลย
ฮะ
น่าติดตามจริงๆค่ะเราสองคนยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะค่ะเอาเป็นว่าติดตามพี่แก่ด้วยละกันแต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับช่วงนี้ครับเราไปอัปเดตข่าวสารแวดวงดิจิทัลกันครับในช่วง DigiLife Update คุณผู้ชมครับ DigiLife Update วันนี้นะครับผมมีเรื่องอัปเดตเกี่ยวกับแพ็กเกจโทรศัพท์มือถือรายเดือนนะครับซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลกจากทาง AIS นะครับในชื่อ iSWOP โดยที่แพ็กเกจรายเดือนตัวนี้นะครับจะเป็นแพ็กเกจครั้งแรกเลยนะครับที่จะเปิดโอกาสให้ลูกค้า AIS ที่ใช้แพ็ค iSWOP เนี่ยเปลี่ยนเอาค่าโทรเป็นเน็ตหรือจะสลับเอาเน็ตกลับมาเป็นค่าโทรได้เอง
อือหือ
ระหว่างเดือนนะครับ เนี่ยครับเป็น keyword เลยว่าระหว่างเดือนนั่นคือหมายความว่าสมมติเดือนนี้เนี่ยแพ็กเกจที่ผมใช้เนี่ยใช้จนเน็ตหมดละ
ค่ะ ค่ะ
ค่าโทรยังเหลืออีกสัก200นาทีได้เราก็เสียดายใช่ไหมฮะ
สมมติวันที่ 29 แล้วกันจะหมดเดือนแล้ว
แล้วเราจะแบบจะมาซื้อเน็ตเติมเป็นแพ็คเสริมก็เสียเงินเพราะว่าเราแบบเฮ้ยก็ค่าโทรเหลือใช่ไหมฮะเราก็สามารถที่จะสลับนะครับเอาค่าโทรกลับมาเป็นเน็ตได้
เสียดายค่ะ อืม
หรือบางเดือนเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีธุระต้องโทรเยอะมากๆผิดปกติคือเดือนนั้นเดือนเดียวอ่ะเรารู้สึกว่าเดือนหน้าเราคงใช้งานปกติแล้วล่ะ
ค่ะ เดือนนั้นเราอาจจะแบบมีแฟน เพิ่งมีแฟน
แล้วเราอยากจะโทรเยอะๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็เอาสลับเอาค่าเน็ตกลับมาเป็นค่าโทรได้
อืม
ระหว่างเดือนเลยแปลว่าทุกบาททุกสตางค์นะครับในการที่เราจ่ายแพ็กเกจรายเดือนไปเนี่ยเราสามารถใช้เงินที่เราจ่ายเงินไปเนี่ยได้อย่างคุ้มค่าโดยที่ไม่เสียแบบไม่เสียทิ้งเปล่าประโยชน์เลยนะครับหลักการของแพ็กเกจ
ค่ะ
iSwap เนี่ยคือ AIS เนี่ยจะให้เราเลือกค่าบริการรายเดือนที่เราต้องการจะจ่ายก่อน
อืม
ก็คือทุกคนอาจจะมีในใจอยู่แล้วล่ะว่ารายเดือนโทรศัพท์มือถือเราอ่ะอยากจะจ่ายเงินสักกี่ร้อยบาท
อ่า
นะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนละไม่เท่ากันนะครับโดยที่ iSwap เนี่ยของ
ค่ะ
AIS ก็เริ่มต้นเพียง299 บาทเอง
อื้อหือถูกมากนะคะ
นะครับไปสุดที่999 บาทตอนนี้นะครับซึ่งในแต่ละแพ็คนะครับเขาก็จะมีค่าโทรและเน็ตเนี่ยเริ่มต้นมาให้เหมือนกับแพ็คปกติทั่วไปเลยนะครับแต่ว่าที่ทีเด็ดของเขาก็คือเราสามารถที่จะสลับปรับเอาค่าโทรเป็นเน็ตหรือจะเอาเน็ตมาเป็นค่าโทรได้อย่างอิสระเลยตามการใช้งานจริงของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นั่นคืออยู่ในงบสมมุติว่าผมเลือกแพ็ค299เนี่ยนะครับก็คือในงบ299เนี่ยก็จะมีบอกมาแล้วว่าเราสามารถโทรได้กี่นาทีใช้เน็ตได้กี่เมก
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาปรับเอาละว่าเราจะโทรแค่นี้นาทีนะใช้เน็ตเยอะหน่อยหรือว่าเดือนไหนใช้ไม่พอก็สลับกลับมา
อืม แล้ววิธีการปรับนี่เราสามารถปรับได้ด้วยตนเองเลย
อย่างง่ายๆเลยนะครับเราสามารถปรับได้ผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ
AIS e-Service ซึ่งผมเชื่อว่าจริงๆลูกค้า AIS หลายคนเนี่ยรู้จักแอปนี้อยู่แล้วไม่ใช่แอปใหม่เลยนะครับแต่ว่าเขาอัปเดตแอป
อืม ค่ะ
e-Service เนี่ยให้มารองรับลูกค้าแพ็ค iSwap ด้วยนะครับ
นี่นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่
เมื่อกดเข้าไปนะคะ
ตัวเครื่องมือถือที่น้องอิงถืออยู่เนี่ยเป็นซิมที่เป็นแพ็ค AIS iSwap แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดเราเข้าไปที่แอป
ค่ะ
e-Service เนี่ยก็จะเจอเมนูใหม่อันนึงนะครับชื่อว่าเมนู iSwap
นี่นะคะ
นี่นะครับโดยที่เมนูนี้เขาจะบอกชัดเจนเลยว่าในเดือนนี้นะครับเดือนของเราเนี่ยตอนนี้เราสามารถที่จะใช้งาน
โทรคงเหลือ
โทรเหลืออีกกี่นาทีแล้วก็ใช้เน็ตได้อีกกี่เมก
ค่ะ อืม
ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วทุกๆคนสามารถเช็คได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าของเขาคือสามารถสลับปรับเปลี่ยนได้
นี่เลยนะคะคำว่าปรับเปลี่ยนนะคะ
นี่
เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปเลยนะคะ
ก็จะมีปุ่มอยู่ ครับ
นี่ค่ะ
พอกดปรับเปลี่ยนตัวนี้เนี่ยก็จะโหลดตัวเมนูสำหรับในการที่จะสลับ เอาค่าโทรเป็นเน็ตเอาเน็ตกลับมาเป็นค่าโทรได้นะครับโดยที่ผมชอบ interface ของเขามากๆเพราะว่า
ค่ะ
ใช้งานง่ายจริงๆมาเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยสีม่วงนี่ก็คือโทรเป็นค่าโทรเนาะใช้ได้อีกกี่นาทีแล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็นเน็ตก็คือตัวสีชมพูเนี่ยใช้ได้อีกกี่เมกอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้นะครับก็คือแพ็คปัจจุบันเหลือโทรอีก315นาทีใช้เน็ตอีก711เมกแต่ว่าเรารู้สึกว่า
นี่มาแล้วค่ะพี่อู ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องใช้เน็ตเยอะอะ
ใช่เน็ตแค่นี้ไม่พอค่ะ
700 เมกนี่ไม่น่าจะพอ
อ่ะ
นะครับเราก็หมุนเลยครับนะครับตรงนี้นะมันจริงมันเป็นปุ่มที่หมุนได้เราก็หมุนไปเอาค่าเน็ตเยอะขึ้นนี่
อุ้ยทำได้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอคะ
ผมอยากเอาเน็ตสัก 1.5 กิกไปเลย
อ่ะ 1.5
1.5 กิกนะครับเขาบอกว่าเอ้ยบางทีหมุนแล้วละมือเราไม่แม่นใช่ไหมฮะมันก็มีปุ่มบวกลบให้แบบเราแตะได้แบบง่ายๆอย่างนี้
ค่ะ อ๋ อ
นี่ก็จะเหลือค่าโทรแค่157นาทีแต่ว่าใช้เน็ตได้เต็มเปี่ยมเลยอีก 1.5 กิกเป็นต้น
คือแค่หมุนแค่นี้เสร็จแล้ว
แค่หมุนแค่นี้นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับพอหมุนเสร็จแล้วอย่าลืมกดโอเคข้างล่างนะครับเพื่อ
ค่ะ
confirm ก็จะเปลี่ยนแพ็คปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นแพ็คนี้เลย
ทันที
นะครับทันทีจริงๆเพราะว่าเนี่ยครับเราเปลี่ยนจริงๆเลยนะครับเรากดโอเคเลยนะครับ
เปลี่ยนเลยเหรอพี่อู ค่ะ
ไม่ต้องกลัวเพราะว่าต่อให้เปลี่ยนผิดก็เปลี่ยนกลับมาได้เปลี่ยนกี่ครั้งก็ได้
เปลี่ยนกลับได้ <laughs> ชิลมาก
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเขาก็จะบอกว่าคุณทำรายการ
ค่ะ
iSwap สำเร็จแล้วนะรอรับ SMS ยืนยันการเปลี่ยนเป็นแพ็คนี้นะครับ
อืม ค่ะแล้วก็กดปิดไปแล้วก็รอ SMS ยืนยันอีกทีนี่มาแล้วค่ะ
ใช่ซึ่ ง SMS มาเร็วมากนะครับมาแล้วก็กดอ่าน
ค่ะ
SMS นิดนึงนะครับ SMS นี้ก็จะเขียนว่า
นี่นะคะ
คุณ swap นี่เปลี่ยนเป็นแพ็คที่เราเลือกเมื่อสักครู่นี้แหละเรียบร้อยแล้วเป็นการยืนยัน
อืม โอ้โหรวดเร็วมากๆแต่ว่าที่ชอบจริงๆคือมันสามารถเปลี่ยนระหว่างเดือนคือเปลี่ยนวันไหนของเดือนก็ได้
แถมตอนไหนก็ได้เลย
สะดวกมากๆค่ะ
นะ ครับตัวนี้ก็มีแอป AIS eService เนี่ยก็รองรับทั้งบน Android แล้วก็ iPhone
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้มือถืออะไรอยู่ก็สามารถใช้แพ็คนี้ได้แล้วก็เข้า AIS eService ไปเปลี่ยนได้นะครับก็ถือได้ว่าแพ็กเกจ
ค่ะ
iSwap เนี่ยออกมาตอบโจทย์นะครับความต้องการของคนรุ่นใหม่ที่
ค่ะ
อาจจะมีอัตราการใช้งานแต่ละเดือนเนี่ยไม่ค่อยคงที่
ไม่เท่ากันไม่คงที่
พอมีแพ็คอย่างนี้เนี่ยมันก็มีความยืดหยุ่นสูงเนาะแล้วก็สามารถที่จะสลับปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยแบบเรียลไทม์เลยทีเดียวนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เหมือนกับลดโอกาสในการที่เราใช้งานเกินแพ็กเกจไปได้
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายไปเนี่ยทั้งเป็นค่าโทรและเน็ตเนี่ยเราเอามาใช้แบบใช้กันทุกเม็ดอะใช้กันให้หมด
ใช้คุ้มค่าจริงๆค่ะ
นะครับก็เรียกว่าช่วยเหลือทั้งทางลูกค้าเองด้วยนะครับใช้ AIS iSwap ตัวนี้ก็ประหยัดค่าโทรแล้วก็คุม ค่าใช้จ่ายในการ
ใช่คืออันเนี้ยเราคุ้มค่าใช้จ่ายได้จริงๆนะคะคือบางทีอย่างเงี้ยอิงแบบค่าโทรศัพท์2,000
ต่อเดือน
3,000แบบงงอะว่าทำไมมันถึงแพงได้ขนาดนั้นแต่ว่าคืออันเนี้ยมันทำให้เรารู้เลยว่าเราใช้ค่าโทรกี่นาทีใช้ค่าเน็ตยังไงบ้างนะคะ
ฮะ แล้วก็ใช้ไม่หมดก็เปลี่ยนเอาอีกฝั่งหนึ่งมาใช้ได้นะครับคุณผู้ชมที่สนใจ
อืม
AIS iSwap Package นะครับสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมของ AIS iSwap ได้ที่เว็บไซต์ www.ais.co.th/iswap ในนั้นมีบอกอยู่ครบเลยทุกอย่างนะครับคำถามที่อาจจะสงสัยอยู่นิดนึงสมัครยังไงหรือว่าต้องเป็นเบอร์ใหม่หรือเปล่าก็ไปดูในนั้นได้นะครับ
อืม ค่ะ ได้ค่ะเรียกได้ว่าสะดวกสบายแล้วก็เหมาะกับคนรุ่นใหม่แบบพวกเราเลยค่ะ
นี่คือ DigiLife Update ของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวแล้วกลับมากับช่วงหน้าในรายการครับ
กลับเข้าสู่ DigiLife ครับ ช่วงนี้นะครับ ทุกคนนะครับหยิบสมาร์ทโฟนหยิบแท็บเล็ตขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ครับเราจะมีแอปเจ๋งๆ ทั้งเกมทั้ง Activity ที่แบบว่าคุณต้องโหลดพร้อมกันนะครับ เพราะนี่คือชื่อช่วง App Focus
แอปโฟกัส
โฟกัส
App Focus นะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเรามีแอปดีๆเยอะนะครับแต่ทุกอาทิตย์เราต้องมีเกม
ใช่ครับ นี่
แน่นอน
แน่นอนครับแล้วอาทิตย์นี้นะครับมีเกมเจ๋งๆอีกแล้วน้องยี้เป็นคนแนะนำเลยครับ
ใช่แล้วนะคะ Game of this week นะคะ นั่นก็คือ Angry Birds Fight นั่นเอง
มันไม่จบพิธีนะ
โอ้โหนานมากเป็นเกมเก่าแก่ยาวนาน
มันยังเป็นเกมที่แบบว่ารู้สึกจะหามุกมาเล่นได้เรื่อยๆนะฮะ
ครับ
ถูกต้องนะคะ คือมันยังแบบว่ามีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานิดๆหน่อยๆตลอดเวลา แล้วก็ออกมาหลายเวอร์ชันมากๆแล้วนะคะซึ่งอันนี้ที่ออกมาล่าสุดนะคะ
ครับ
มันจะเน้นไปทาง puzzle
เนี่ย
คือต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยยิงนกไม่มีอะไรมากแล้วก็ยิงนกก็ยิงหมูไปเรื่อยๆก็ยิงหมูแล้วพอมันเริ่มยิงไม่รู้จะยิงอะไรแล้วเนี่ย
แต่มันดังมากเลยนะ <laughs> ยิงนกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันยิงไปโอกาสยิงไปใต้น้ำยิงไปหมดแล้วเนี่ยนะฮะ
หมดมุกละ
ก็เริ่มไปเกมแบบแนว puzzle ไปเกมแบบหรือไปเกมภาษาเป็น
เกมแข่งรถก็มีมาแล้ว
ไปแข่งรถทุกอย่างมาแล้วล่าสุด
ฮะ
Angry Bird Fight
ค่ะ
Angry Bird Fight อันนี้โหลดฟรี
ใช่แล้ว
ครับ
นะครับ
ก็คือเหมือนง่ายๆเลยอะค่ะ เหมือนเกม puzzle ทั่วไปนะคะ ที่เราจะต้องลากเจ้าตัวนกที่หน้าตาเหมือนกันสีเหมือนกันมาอยู่ในแถวเดียวกัน
แล้วก็หายก็จริงๆคอนเซ็ปต์เหมือนพวก Line Bubble อะไรพวกนี้แหละ
ใช
ครับ
ก็คือ3 ตัวเหมือนหายปุ้งถ้าเกิด
่
อ่า
ว่า4ตัวบึ้นปุ้งก็แบบว่ามี item ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่แล้วนะคะ
นะฮะ
หรือว่าจะได้มากสุดเนี่ย5ตัว
นี่
ถูกต้องนะคะ แล้วก็พอเราเล่นเล่นพอหมดเวลาปุ๊บเนี่ย นกมันจะสู้กัน
คือต้องบอกว่าที่สู้เนี่ยนะฮะจุดความสนุกของเกมนี้อยู่ตรงนี้ฮะ
ครับ
ค่ะ
ไอ้คำว่า fight เนี่ยนะฮะไม่ได้ fight กับคอมพิวเตอร์นะครับคุณจะเล่นสู้กับคนทั้งโลกครับ
คนอื่น
คนอื่น
นะ
ค่ะ
คือแล้วคือเกมเนี่ยนะครับเล่นต้องมีเน็ตต้องบอกก่อนเลยนะเล่นต้องมีเน็ตเพราะว่าคุณจะต้องเชื่อมต่อผ่านเจ้าตัว
ครับ
VO เนี่ยนะครับไปการ match กับเรียกว่าสมมติคุณอูอยู่จีนผมอยู่
นะ
ค่ะ
เมืองไทยเปิดปุ๊บมาปุ๊บเล่นปึ้ง
คนที่เล่นชนะด่านนี้พร้อมๆกันน่ะก็จะได้มาไฟกัน
จับแมทช์ จริงๆไม่จริงๆแบบว่าด่าเนี่ยมีอย่าง
มาไฟกัน
อ่า
เดียวคือต้องสู้กัน
ใช
อ่า
ต้องมีคนหนึ่งแพ้
่
ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องมีคนหนึ่งแพ้นะครับแล้วก็เราก็จะเก็บคือในฉากหนึ่งเนี่ยเขาคิดเปอร์เซ็นต์คุณต้องสู้กี่
อ่า
fight คือต้องสู้กี่ครั้งอ่ะถึงจะชนะถ้าเกิดว่าชนะปุ๊บเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นเร็วหน่อยแต่ถ้าเกิดแพ้เนี่ยก็ขึ้น 5% 10% ก็ว่ากันไป
อาจจะดูเป็นเกม puzzle ธรรมดาแต่ติด
แต่มันไม่ธรรมดา ใช
เพราะว่ารู้สึกว่าพอเราแพ้ปุ๊บเราก็อยากจะชนะอีกทีนึง
่
ซึ่งวิธีชนะเนี่ยไม่ใช่อันนี้หาคือเกมมันฉลาดมากในการดีไซน์หมายความว่า
ค่ะ
ต่อให้เนี่ยนะครับคุณเล่นเกม puzzle เก่งมากเลยนะฮะคุณอาจจะแพ้ได้
ครับ นี่
เพราะคู่ต่อสู้ item สูงครับ
ใช
นี่
คือตัวละครเนี่ยต้องใส่
่
item
เขาผ่านมาแล้วเยอะเขาเล่นมาก่อนหน้าเราเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาอาจจะมีใส่เกราะ
ค่ะ ใส่หมวก
ใส่ติดอาวุธอะไรอย่างนี้ไปนะครับแล้วก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าใครใช้เล่นแบบเก่งทางลัดรวย
อ่า กับ
เอา
ซื้อ
ซื้อ
item
แหลกซื้อแหลก
ซื้อแหลกคุณก็สามารถแพ้เขาได้ แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคนรวยรวยทางลัดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเล่นไม่เก่งแล้วคุณเทพการเล่น puzzle
อ่าดันไปชนะเขาขึ้นมา
คุณก็ชนะได้เหมือนกัน
ใช่
นี่
ต้องบอกงี้เพราะว่าผมติดช่วงนี้
<chuckles>
<laughs> ผมติด
พี่แก่อินมากเลยนะคะคือ
อินทุกเกมนะที่เล่า
ผมติดเพราะว่าผมว่าจริงๆอย่างน้องอิงสู้กับผมอย่างเงี้ยนะครับบางแมตช์เนี่ย
ค่ะ
คืออิงเนี่ยเลเวลประมาณเลเวล1เลเวล 2
ครับ
อ่ะ
ผมเนี่ยเลเวล11กว่าแล้วเล่น
โอ้โ
อ่า
กันไปเล่นไปไกลแล้วใช่ไหมฮะ
ห ไกลมาก
คือเรียกว่าเล่นกับคุณแก่ยังไงเนี่ยเจอเขาเนี่ยแพ้
แพ้แน่
แต่ถ้าเกิดวันไหนผมเล่นแล้วเบลอๆคือแบบว่ามันหาปุ่มมันหาไม่ได้จริง
ๆหาตัวไม่เจ
อ่า
แล้วอิงถูกหวยคือกดปุ๊บติดหมดเลย
อค่ะ ก็ชนะได้
ผมก็แพ้นะฮะ
อ่า
อ่า แล้วเลเวลต่ำๆไปชนะเลเวลสูงๆนี่ขึ้นเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ผมเคยชนะแบบว่าตอนนั้นผมเลเวล5ชนะคนเลเวล16ไปแล้วอ่ะ
โอ้โห
ครับ
คือแบบปุ๊บๆอ่ะแบบตอนแรกเห็นแล้วแพ้แน่เล่นไปเล่นมาเฮ้ยชนะ
ชนะ
นี่มันมีโอกาส
ชนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ระหว่างทางครูก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆเลยสะสม
ค่ะ
ครับ
ไปเรื่อยๆ
แต่ว่าเองชอบเพราะว่าเราจะได้อาวุธใหม่ๆตลอดเวลาแล้วก็ตกแต่งให้เจ้านกของคุณเนี่ยเก่งมากขึ้นเรื่อยๆ
มันก็น่ารักด้วยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเสียงมันอาจจะ
ใช่
<chuckles> เสียงดังนิดนึง
ตอนเวลาตีกันเนี่ยเสียงเหมือนแบบว่านกตีกันจริงๆอ่ะแบบ
ใช่ อุ้ยเหมือนมากเลยค่ะพี่แก ก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะคะกับ Angry Bird Fight นะคะดาวน์โหลดฟรีด้วยค่ะ
ครับผม
ครับผมถัดไปนะครับเป็นแอปสำหรับคนชอบท่องเที่ยวแล้วกันนะครับอันนี้เป็นแอปแนะนำก็คือแอปชื่อ Klook นั่นเองครับ Klook เนี่ยนะครับคอนเซ็ปต์ง่ายๆคือว่าเวลาคือเขาจะไปรวบรวมบรรดากิจกรรมการท่องเที่ยวต่างๆทั่วโลกมาแล้ว list มาให้คุณนะครับจริงๆมันเหมือนแพ็กเกจทัวร์แหละนะฮะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้มีกิจกรรมน่าสนใจมากที่ประเทศนี้ที่นี่ที่นี่นี่คุณชอบ
ค่ะ
อ่า
ไหมคือถ้าเกิดมันบอกถ้าเกิดว่าคุณนึกไม่ออกว่าคุณจะทำอะไรปิดเทอมเนี้ยหรือแบบว่าบางทีแบบว่าไปเที่ยวพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเปิด
ฮะ
Klook มาเนี่ยจะมีแพ็กเกจหนึ่งอย่างให้น่าสนใจเล่นมากนะครับก็เข้าไปดูข้อมูลปุ๊บ
อืม
จัดกิจกรรมที่ไหนค่าตั๋วเท่าไหร่อะไรยังไงสนใจก็ไปว่ากันไป
อ่าว่าไป
อืม
นะฮะอันนี้คือไอคอนเซ็ปต์ง่ายๆของแอป Klook นะครับแต่มีอีกแอปหนึ่งที่อยากแนะนำให้คนเรียกว่าให้ทุกคนดาวน์โหลดเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
แอปนี้เนี่ยตอนเห็นครั้งแรกผมว่าคนคิดเนี่ยควรได้รางวัลอะไรสักอย่างในชีวิตได้แล้วก็อย่างนะฮะ
ในชีวิต <chuckles> ค่ะ
จริงๆจริงๆเขาควรได้รางวัลอะไรสักอย่างมากเลยนะฮะแอปนี้ชื่อแอปว่า
ครับ
Be My Eyes นะครับ Be My Eyes เนี่ยคอนเซ็ปต์คือแอปเพื่อที่ให้คนทั่วไปสามารถเป็นคนช่วยเหลือคนตาบอดได้
ค่ะ อืม
น่าสนใจมากฮะคอนเซ็ปต์ของเขาคือว่าคนตาบอดเนี่ยเรานึกไม่ออกว่าเขาจะใช้ชีวิตยังไงใช่ไหมฮะคือแบบไม่เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเนี่ยคือบางคนบอกว่าอ๋อคนตาบอดเขาก็ต้องมีไม้แล้วก็มีเดินไปนู่นไปนี่ไปนั่นน่า
ค่ะ
ครับ
จะชินๆนะแต่เรื่องบางเรื่องเนี่ยนะฮะในชีวิตประจำวันเขาเนี่ยเขาจำเป็นต้องมีคนช่วย
อืม
เช่น นมหยิบนมมา สมมตินะมีกระปุกสองกระปุกข้างๆอันไหนนม คือกล่อง
อืม
ก็ไม่รู้ละอ่ะ
เหมือนกันอ่ะ อันไหนนมอันไหนซอสไม่รู้ใช่ไหมฮะหรือหยิบนมมา
ค่ะ
หมดอายุหรือยัง
อ่าเรื่องใหญ่
อ่า
คือถ้าเกิดเป็นคนถ้าเกิดคนปกติเนี่ยก็ดูวันหมดอายุ
เลย
ก็ง่ายๆ
ค่ะ
แต่ปัญหาคือผู้พิการทางสายตาเขาไม่ได้เห็นเนี่ยฮะ
ครับ อ่า
ค่ะ
ทำไงครับต้องเทมันก่อนแล้วกิน
แล้วก็เปรี้ยวอย่างนั้นเลย
แล้วเพิ่งจะเปรี้ยวแล้วมันก็มันคงไม่ใช่
อ่ามันก็ยากกว่านะ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
Be My Eyes คืออย่างนี้ครับคือใครๆก็สามารถเป็นผู้ช่วยเหลือคนตาบอดได้นะครับก็คือว่าโหลดแอปนี้ไปนะฮะแล้วก็เปิดให้เปิด notification เปิดให้ไมโครโฟนแล้วก็เปิดตัว กล้องไว้ด้วยนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีผู้พิการทางสายตานะครับซึ่งลงแอปนี้ไว้นะฮะเหมือนกัน แล้วต้องการความช่วยเหลือปุ๊บเขาจะได้มาบอกสมมติน้องอิงลงเป็นเรียกว่าเป็น volunteer อยู่นะครับ
ค่ะ
ผมก็ตึ๊ดตึ๊ด ต้องความช่วยเหลือกดปุ่ม เรียกปุ๊บอิงก็จะได้แบบรับ notification มาปึ้ง
อืม
มันจะวิดีโอแชทครับ
ค่ะ
วิดีโอแชทมาคือเขาคือให้ผู้ให้การสายตาเนี่ยครับเอาวิดีโอกล้องของเขาเนี่ยนะครับถ่ายสิ่งที่เขาอยากจะถาม
ครับ
แล้วน้องอิงก็เห็นวิดีโอแชทมา
อืม
เช่นผมก็บอกว่า โทษนะครับเจ้านมอันเนี้ยหมดอายุหรือยัง
อ่า
อิงก็สามารถบอกได้ว่าขอดูกล่อง
บิดหน่อยบิดอีกด้านหนึ่งให้ดูหน่อย
บิดหน่อยนี้หน่อยปึ๊บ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 ขอแบบพอเห็นหมดอายุแล้วอิงก็สามารถตอบไปเลยว่าหมดอายุ
โอโย
อ่า
แล้วมันมีอาสาสมัครทั่วโลกพร้อมใจกันโหลดแอปนี้มากเพราะว่าทุกคนแบบว่าอยากช่วยเหลือแล้วมันง่ายมากเพราะว่าก็แค่เปิดวิดีโอคอลแล้วก็ดูแล้วก็พอจบเคสหนึ่งปุ๊บก็ปิดแล้ว
อืม อยากช่วย
อ่า
คุณก็จะสะสมแล้วว่าเขาก็มีแต้มสะสมนะครับว่าคุณเป็นคนช่วยเหลือมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงไป
ครับ
นะครับอันนี้คือ Be My Eyes นะครับเรียกว่าเป็นแอปที่แบบ
ควรโหลด
ผม ว่าควรโหลดแล้วก็คือ สักนิดนึงอ่ะมันใช้เวลาไม่กี่นาทีหรอกนะครับแล้วก็ไปช่วยเหลือคนอื่นทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นไอเดียที่ดีมากเลย
โหลดเลยดีกว่า
โหลดเลยโหลดเลยนะครับ
ครับผมแอปต่อมานะครับเป็นแอปไทย
ค่ะ
อ่าฮะ
นะครับเป็นแอปไทยซึ่งไม่ใช่แอปใหม่นะครับวงในนั่นเองนะครับหลายๆคนรู้จักวงในในฐานะของศูนย์รวมร้านอาหาร
เว็บไซต์ ค่ะ
ในประเทศไทยนะครับมีหมดตั้งแต่ร้านแบบข้างถนนเลยจนไปถึงร้านหรูหราไฮโซมี
อืม
อ่า
เรตติ้งรีวิวนะครับคนเข้าไปรีวิวถ่ายรูปต่างๆเนี่ยแปะเข้าไปในร้านค้าเนี่ยมากมายเลยนะครับเรียกว่าถ้าเกิดใครอยากหาร้านอาหารในพื้นที่ที่ตัวเองเนี่ยไม่คุ้นเคยก็สามารถใช้วงในในการหาได้นะครับก็ไปปุ๊บก็รอบๆนี้ขึ้นเลยครับว่าเรตติ้งสูงๆหรือว่าเรา
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปสกรีนทีนึงอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารอินเดียร้านอาหารจีนอะไรเงี้ยนะครับรอบๆนี้มีอะไรบ้างก็มีร้านแนะนำออกมาพร้อมเรตติ้งนะตัวนี้ไม่ใช่แอปใหม่แต่ว่าเพิ่งอัปเดตนะครับให้รองรับกับนาฬิกา
อืม ค่ะ
Apple Watch
ว่าแหละ <chuckles>
นี่นะครับตอนนี้มีแอปวงในบน Apple Watch แล้ว
จริงๆต้องบอกว่าเป็นแอปแรกๆเลยนะที่ออกมาแบบว่าออกแอป
เป็นแอปแรกๆเลยนะครับออกตั้งแต่วันแรกๆเลย
ออกมาเลยนะฮะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นแอปไทยแรกๆนะครับที่ออกมานะครับโดยที่วงในบน Apple Watch เนี่ยก็แน่นอนว่ามันต้องเป็นเวอร์ชันย่อลงมาเนาะ
ฮะ
ย่อลงมาจากแอปใหญ่ที่อยู่ใน
ค่ะ
iPhone นะครับแต่ว่าก็เจ๋งพอที่จะบอกว่า nearby รอบๆนี้เนี่ยมีร้านอาหารอะไร
อ่ะฮะ
อืม
น่าสนใจบ้างนะครับแต่ nearby เนี่ยไม่ได้ขึ้นมาเป็นร้านอาหารนะครับขึ้นมาเป็นรูปอาหาร
คือให้หิวเลยแหละ
โ
ให้
เอา
ห
เห็นเลยว่าโอ้รูปนี้น่าสนใจพอแตะเข้าไปแล้วก็เจอว่าเป็นร้านอะไร
ให้หิวตรงนั้นเลยอ่ะ ครับ
นะครับหรือนะครับถ้ามันจะมีอันหนึ่งที่ผมชอบมากคือมันเป็น
อืม
food slot
ค่ะ
เหมือนเป็น slot machine นะครับ food slot ก็มี3ช่องครับให้เราเลือกอันแรกเนี่ยเลือก category ก่อนว่าเราอยากกินอาหารประเภทอะไรอย่างเช่นอาหารจีนเลือกก่อนอาหารจีนนะครับแล้วก็เลือกช่องที่2เลือกราคาครับ
อ่ะ ค่ะ
ว่าอ่ะ range ในช่วงประมาณไม่เกิน500 บาทนะอะไรอย่างงี้นะครับอันสุดท้ายเนี่ยเลือกระยะทางเราอาจจะบอกว่าอยู่จากตรงนี้ไม่เกิน2
อ่า
กิโลเมตร
อืม
ปุ๊บ
ไปง่ายๆไปง่ายๆ
กดสล็อตทีเดียวเนี่ยเขาจะออกมาเลยครับตามเงื่อนไขของเรา
น่ารัก
ลุ้น
นี่
เจ๋งอ่ะ
ลุ้นว่า
รู้ว่าจะมี
รู้ว่าเขา
นี่ไง
ไหม
จะให้ร้านอะไรเรามากินอะไรอย่างนี้
นี่ไงแก้ปัญหากินอะไรดีเอางั้นวันนี้
ใช้ food slot เลย
โอ้โห
ตกลงนะ
นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีพวก To Go นะครับหรือว่า Photo Feed หรือว่า เนี่ยร้านใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็สามารถที่จะดูผ่าน Apple Watch ได้
ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นแอปที่ออกมาสำหรับคนไทยที่ได้เล่น
อันนี้ก็อัปเดตมาก่อนแล้วครับ
Apple Watch แล้วนะครับก็ดาวน์โหลดวงในมาก็ลองเล่นเล่นจิ้มจิ้มหาร้านอาหารในนี้ได้
แล้วทามากอตตายไปยังคะ
ทำ ก็จากสัปดาห์ที่แล้วยังอยู่นะครับโตแล้วด้วยตอนนี้
โอเคค่ะ
นะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับแล้วก็ช่วงใหม่ที่เราเคยสัญญากันไว้นะครับ DigiLife Poll นะครับแล้วก็สำคัญสำรวจนะครับสำรวจกับบรรดาแฟนๆของ
ครับผม
DigiLife นั่นเองแหละอาทิตย์นี้โพลแรก
ถือเป็นครั้งแรกเลย
เป็นโพลแรกนะครับเป็นคำถามที่ผมว่าหลายๆคนอาจจะ
ครับ
เคยคิดนะคือใครเป็นคนที่คุณไม่อยากรับ add บน friend บน Facebook เนี่ยนะฮะไม่อยากรับ
ไม่อยากแบบสมมติว่า
add มากที่สุด
เขา add คุณมาเป็นเพื่อนแล้วคุณแบบไม่อยากจะกด
โอ้โห
add เลยคนเนี้ย
จะกดดีไหมอะไรอย่างนี้ไหมฮะ choice
โดยที่ใน choice เรามีทั้งหมด
เรามี3 choice
ครับ
ค่ะ
นะครับแฟนเก่า
โอ้โห
โอ้โห
มันจี๊ดมันเจ็บ
แฟนเก่ามา พ่อแม่
อันนี้เป็นประเด็นนะอันนี้เป็นประเด็นนะ
นี่ อันนี้เป็นประเด็น
อันนี้น่าเกรงขามนะคะ
หรือ
เจ้านาย
เจ้านาย
โอ้โห
ผมว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยพอคุยปุ๊บเนี่ยคือถ้าเกิดผมว่า3คนเนี่ยเป็นทุกคนก็ไม่ควรอยาก add นั่นแหละนะฮะ
ค่ะ
คือต้องคิดเยอะนิดนึงก่อนที่จะแบบจะกดรับอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดว่าต้องเลือกอะฮะ1 2 3เนี่ยอะไร
ใครไม่อยากที่จะรับที่สุด
ใครไม่รับคุณอู๋คุณว่าอะไร
อืม
คือโอ้โห ปกติโพลเนี่ยเราต้องเดาได้นิดนึงนะว่าใครจะชนะ
อ่ะ
choice ไหนชนะไอ้โพลอย่างนี้เดาไม่ออก
อันนี้เดาไม่ถูกเลย
ถ้าของผมเนี่ยผมต้องเดาว่าเป็น
นะครับ
พ่อแม่แน่เลย
ลองอิง
อืม คืออิงอาจจะบอกว่าโพพี่แก่พลาดไปข้อหนึ่งคือข้อที่สี่ต้องตอบว่าถูกทุกข้ออิงจะตอบข้อนั้น
มันไม่มีอ้าวนะครับเอาอย่างนี้กันคำตอบไปแล้วกันนะครับโพลนะครับจากการสำรวจนะครับประมาณมีคนตอบประมาณเกือบ200คนนะครับ
อ้าวมาเฉลย
ค่ะ
ครับ
ผมว่าถือว่าเยอะมากในครั้งแรกไม่น่าเชื่อเหมือนกัน200คนนะครับ 49%
ครับครึ่งหนึ่งเลยนะนี่ครึ่งหนึ่งเลยนะ
ก็คือประมาณ 100คน
49% เจ้านายฮะ
อุ้ยจริงเหรอ
ผมไม่อยากรับเจ้านาย
ไม่เจ้านายฮะ
ฮะ
ไม่อยากรับเจ้านาย
ผมไม่น่าเชื่อเนาะ
นะครับ
ค่ะ
26% 26% เพราะแฟนเก่าฮะ
พ่อแม่ อ้า
เอ้า
ว
26% แฟนเก่าแต่อีกอันนึงคือ 25% 25% คือแบบมันต่างกันแค่คนสองคนนะฮะคือ
สูสีสูสี
ค่ะ
มันพอๆกันอะเอาง่ายๆก็คือพ่อแม่
อืม
มันน่าคิดนะ
เออเออ
มันก็น่าคิดนะว่าแบบว่า
ทำไมถึงเป็นเจ้านาย
คือทุกคนคิดว่าประมาณพ่อแม่เพราะว่าไม่อยากให้พ่อแม่ยุ่งส่วนตัวแต่กลายว่าเจ้านาย
ใช่ค่ะ หนักกว่า
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับเรา
แต่ สมมติว่างี้มันอาจเป็นไปได้ว่าเพราะว่าคนที่ตอบ200คนเนี้ยอาจจะเป็นคนทำงานแล้วคนทำงานเนี่ยมี
วัย
เป็นคนออฟฟิศ
ความแบบว่าเอ้ย
ทำงาน
เป็นหลัก
ไม่อยากอะไรเพราะฉะนั้นคือก็นะครับอันนี้คือโพลสนุกๆแล้วกัน
เราสำรวจผ่านทาง
ค่ะ
Facebook Fanpage ของเราที่ facebook.com/digilifetv
ใช่
ค่ะ
ใคร
แล้ว
ต้องไปกดไลค์
ยังไม่ได้เป็นแฟนใครไม่ได้เป็นแฟนเนี่ยก็ต้องไปเพราะว่าเราจะถามทุกสัปดาห์
ไปหาทุกสัปดาห์นะครับด้วยคำถามจะสาระบ้างแล้วก็ไร้สาระบ้าง
นะครับ แต่ว่ารับรองว่าแต่ละคำถามเนี่ยเป็นโพลที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากจะมาตอบนี่แหละนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็มา
นะฮะ
นี่
ร่วมตอบกันเยอะๆแล้วกันนะคะ
แล้วก็จะมาสรุปกันทุกสัปดาห์แบบนี้ในรายการ
ครับ
DigiLife นะครับนี่คือรายการ DigiLife ของวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียครับไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter @digilifetv ครับ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะสำคัญมากๆเลยที่ facebook.com/digilifetv ค่ะ
ดูรายการย้อนหลังนะครับ youtube.com/digilifetv รวมถึงเว็บไซต์นะครับที่มีข่าวสารอื่นอัปเดตทุกๆวันนะครับ www.digilife.tv ครับ
และคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายได้ใหม่ครับ ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทางช่อง Nation TV ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ